คณะรัฐมนตรีเห็นชอบนะครับกำหนดปริมาณการครอบครองยาบ้าหรือยาไอซ์ไม่เกินหนึ่งเม็ดหรือไม่เกินหนึ่งร้อยมิลลิกรัมนั้นถือว่าเป็นผู้เสพนะครับ โดยในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี สิบเอ็ด มิถุนายน หกเจ็ด เขาเห็นชอบแก้ไขเพิ่มเติมกฎกระทรวงกำหนดปริมาณยาเสพติดให้โทษและวัตถุออกฤทธิ์ ที่สันนิษฐานว่ามีไว้ในครอบครองเพื่อเสพ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เพื่อกำหนดปริมาณยาเสพติดให้โทษในประเภทที่หนึ่ง ก็คือแอมเฟตามีนและเมทแอมเฟตามีนนะครับที่ให้สันนิษฐานว่า มีเอาไว้ในครอบครองเพื่อเสพใหม่แทนกฎกระทรวงเดิมนะครับที่มีผลให้ใช้บังคับเมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์หกเจ็ดที่ผ่านมา โดยแก้ไขเฉพาะนะครับเฉพาะปริมาณของแอมเฟตามีน ก็คือยาบ้านั่นเองนะครับแล้วก็เมทแอมเฟตามีนก็คือยาไอซ์ ดังนี้นะครับ ยาบ้าเนี่ยถ้ามีปริมาณไม่เกินหนึ่งเม็ดหรือมีน้ำหนักสุทธิไม่เกินหนึ่งร้อยมิลลิกรัมนะครับ เดิมเนี่ยกำหนดเอาไว้ไม่เกินห้าเม็ดนะครับหรือน้ำหนักไม่เกินห้าร้อยมิลลิกรัม แล้วก็กำหนดให้เมทแอมเฟตามีนหรือยาไอซ์ มีปริมาณไม่เกินหนึ่งเม็ด หรือมีน้ำหนักสุทธิไม่เกินหนึ่งร้อยมิลลิกรัมหรือในกรณีที่เป็นเกล็ดผงผลึกมีน้ำหนักสุทธิไม่เกินยี่สิบมิลลิกรัม นะครับ เดิมนะครับเดิมเนี่ยเขากำหนดเอาไว้ไม่เกินห้าหน่วยการใช้หรือน้ำหนัก ไม่เกินห้าร้อยมิลลิกรัม หรือในกรณีที่เป็นเกล็ดเป็นผงมีน้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยมิลลิกรัมนะครับ ทั้งนี้นะครับ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจศาลหรือผู้เกี่ยวข้องมีแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันและก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมาย นะครับซึ่งต้องการจะให้โอกาสกับผู้ที่ครอบครอง ยาเสพติดหรือวัตถุออกฤทธิ์เอาไว้เพื่อการเสพโดยไม่ถือเป็นโทษความผิดร้ายแรง และก็ให้เข้ารับการบำบัดรักษานะครับโดยให้พิจารณาควบคู่กับ พฤติกรรมอื่นที่เกี่ยวกับการจำหน่ายยาเสพติดด้วยนะครับหรือระดับความรุนแรงของการเสพยาเสพติดของบุคคลนั้นเนี่ยร่วมด้วย นะครับเพราะฉะนั้นการกำหนดปริมาณไม่เกินหนึ่งหน่วยการใช้หรือหนึ่งเม็ดเนี่ยก็จะทำให้ผู้ค้ารายย่อยลดลง ก็ถือเป็นการตัดวงจรการแพร่ระบาดของยาเสพติด และก็ลดการถือครองยาเสพติดเพื่อการค้านะครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชม กรณีของยาบ้าเนี่ยไม่เกินหนึ่งเม็ดนะครับถ้าครอบครองไม่เกินหนึ่งเม็ดก็จะถือว่าเป็นผู้เสพนะครับส่วนยาไอซ์ ไม่เกินหนึ่งเม็ดหรือน้ำหนักสุทธิก็ไม่เกินหนึ่งร้อยมิลลิกรัมเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าก็ต้องพิจารณาถึง ความสอดคล้องกับสถานการณ์ต้องพิจารณาในเรื่องของพฤติกรรม นะครับพฤติกรรมของผู้เสพด้วยนะครับ